บทที่หกสิบ หมู่บ้านไทย วัดสยาโมปาลีมีห้องพักหลายห้องเพื่อรองรับภิกษุอาคันตุกะจากประเทศต่างๆที่เดินทางมานมัสการพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งในแต่ละปีมีจำนวนหลายร้อย ภิกษุชาวไทยทั้งเจ็ดรูปได้ห้องที่อยู่ทางทิศเหนือ เป็นห้องเล็กๆและพักได้เพียงรูปเดียว หลวงพ่อแพรกับท่านพระครูได้ห้องติดกัน เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการผจญภัยในวันนี้ จึงปฏิเสธที่จะไปช้อปปิ้งกับคฤหัสถ์ แม้จะอยากได้ของที่ระลึกกลับไปฝากลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมทางเมืองไทยก็ตาม ท่านคิดว่าซื้อที่สนามบินในวันพรุ่งนี้ก็คงได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เป็นอันว่าต้องกลับไปมือเปล่า เมื่อถึงเวลาที่ตกลงกันไว้ รถบัสก็มารับพระมัคคุเทศก์ พระครูบุญมีจึงให้ภิกษุสี่รูปไปกับรถ ส่วนท่านขอตัวไม่ไปด้วย ครั้นรถแล่นออกจากเขตวัดไปแล้ว ภิกษุสามรูปคือท่านพระครูท่านปัญญาติสสะ และพระครูบุญมีก็เดินทางไปหารถแท็กซี่เพื่อว่าจ้างให้ไปส่งยังเมืองรัตนาปุระ และรอรับกลับด้วย กว่าจะได้รถก็เสียเวลาไปหลายนาทีเพราะคนขับอ้างว่าไกลต้องใช้เวลาวิ่งไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง ไปกลับก็สี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ถูกปฏิเสธอย่างนี้ถึงสามครั้งสามคัน พอคันที่สี่จอดเทียบท่านพระครูจึงบริกรรมคาถาสมเด็จโต เมตตาคุณังอรหังเมตตา คนขับยอมตกลงหากก็มีข้อแม้ว่า จะต้องบอกทางให้ด้วยเพราะเขาไม่รู้จักเส้นทางที่จะไป ท่านปัญญาติสสะจึงรับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์แทนพระครูบุญมี เข้ามานั่งในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระมัคคุเทศก์จึงพูดกับเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีว่า ท่านช่วยย่นระยะทางด้วยนะครับ ช่วยทำสองชั่วโมงกว่าๆให้เหลือหนึ่งชั่วโมง แล้วพูดภาษาสิงหลกับคนขับว่า โยม อาตมาอยากให้ไปถึงภายในหนึ่งชั่วโมง เป็นไปไม่ได้หรอกครับผมไม่กล้าขับเร็วเพราะไม่ชินกับเส้นทาง เห็นว่าต้องใช้เวลามากกว่าสองชั่วโมงจากแคนดี้ไปรัตนาปุระ โยมไม่ต้องขับเร็วหรอกขับไปตามปกตินั่นแหละ เดี๋ยวพวกอาตมาจะช่วยกันภาวนาให้ถึงภายในหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว คนขับยกมือข้างซ้ายขึ้นดูนาฬิกา แล้วตอบว่า อีกยี่สิบนาทีหกโมงครับ เอาละ เราจะไปถึงที่นั่นหกโมงสี่สิบ โยมคอยดูก็แล้วกันว่าจะจริงอย่างที่อาตมาพูดหรือไม่ พระครูบุญมีพูดได้มั่นใจในความสามารถของท่านพระครู ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง คนขับบอกเพราะเขาไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ ท่านพระครูช่วยกู้หน้าผมหน่อยถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่พูดผมเสียหน้าแย่เลย ท่านพูดภาษาไทยกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง อย่าเลยครับประเดี๋ยวจะมาหาว่าผมอวดอุตริมนุสธรรม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปฏิเสธ ท่านไม่อยากให้พระครูบุญมีบอกคนขับเช่นนั้น อันที่จริงท่านก็ตั้งใจว่าจะใช้คาถาย่นระยะทางอยู่แล้วแต่การบอกให้คฤหัสถ์รู้ก็เหมือนอวดอุตริมนุสธรรม ถ้าเช่นนั้นผมก็ตกที่นั่งลำบากนะสิ ไม่น่าบอกคนขับเลย แล้วผมจะทำอย่างไรดี ภิกษุวัยสี่สิบเริ่มวิตก ผมว่าท่านทำใจให้สบายเถอะครับ หรือไม่ก็นั่งหลับตาเสีย ประเดี๋ยวก็ถึงเองนั่นแหละ ผมเองก็ไม่อยากให้ถึงที่นั่นเกินหนึ่งทุ่ม ขอบคุณครับผมจะนั่งหลับตาตามที่ท่านแนะนำ แล้วพูดกับท่านปัญญาติสสะด้วยภาษาสิงหลว่า ผมขออนุญาตหลับตานะครับ หกโมงสี่สิบเราจะถึงที่หมาย นิมนต์ครับผมจะคอยดูแลไม่ให้รถวิ่งออกนอกเส้นทาง เมื่อพระครูบุญมีนั่งหลับตาได้สักห้านาทีท่านปัญญาติสสะก็หันมากระซิบกับท่านพระครูว่า ผมจะภาวนาคาถาย่นระยะทางเคยใช้ได้ผลมาหลายครั้งแล้ว เราต้องไปให้ถึงที่นั่นก่อนอาทิตย์อัสดง มิฉะนั้นจะหาหมู่บ้านลำบาก ผมก็คิดอย่างเดียวกับท่านถ้าเช่นนั้นเรามาช่วยกันบริกรรมคาถาย่นระยะทาง ขอประทานโทษท่านใช้คาถาอะไรครับ ก็คาถาที่พระอินทร์พาพระจักขุบาลกับสาวัตถี ที่ขึ้นต้นว่า สหัสเนโต ท่านล่ะใช้คาถาอะไร คาถาเดียวกับท่านถ้าเช่นนั้นเรามาช่วยกันบริกรรมคาถานะครับจะได้ถึงก่อนค่ำตกลงกันแล้วภิกษุชาวไทยกับภิกษุชาวศรีลังกาก็นั่งท่องคาถาไปตลอดทางโดยมิต้องหลับตา สหัสเนโตเทวินโทเทวรัชสิรีทโลสังขิปิตวานตังมัคคังขิปปังสาวัตถิมาคมิ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรถก็แล่นเข้าเขตเมืองรัตนาปุระ พระครูบุญมีมิได้หลับตาเฉยๆทว่าท่านหลับจริงจึงยังไม่ทราบและท่านพระครูก็ไม่อยากให้พระมัคคุเทศก์จำทางได้ ท่านไม่ประสงค์จะให้ผู้ใดมารบกวนคนไทยกลุ่มนี้ พระคุณเจ้าจะให้เลี้ยวซ้ายหรือตรงไปครับ คนขับถามเมื่อใกล้จะถึงทางแยก ท่านปัญญาติสะจึงสั่งให้จอดถามคนข้างทาง พอดีมีชายผู้หนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า คนขับจึงจอดรถและถาม หากบุรุษนั้นตอบว่าไม่ทราบและไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ไม่มีใครรู้จักหรอกครับเพราะเขาไม่ติดต่อกับคนภายนอก ถ้าท่านไม่เชื่อที่ผมพูดจะลองถามดูอีกสองสามรายก็ได้ ท่านพระครูพูดด้วยภาษาสิงหล แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะผมเองก็ไม่ทราบ เลี้ยวซ้ายครับ เราจะไปถึงที่นั่นหกโมงสี่สิบตามที่พระครูบุญมีพูดไว้ อีกสิบนาทีถึงแน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็ไปตามที่พระคุณเจ้าบอกก็แล้วกัน ท่านปัญญาติสะบอกคนขับด้วยความมั่นใจ เพียงเห็นกันครั้งแรกท่านก็พอจะรู้ว่าภิกษุชาวสยามรูปนี้มิใช่พระธรรมดาสามัญ ครั้นได้สนทนาปราศัยและเดินทางด้วยกัน ก็ยิ่งประจักษ์ชัดในคุณธรรมและคุณวิเศษของท่าน ที่ยากจะหาผู้ใดเทียมเท่า ท่านเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสนานเท่าใดแล้วครับ เจ้าอาวาสวัดสยาโมปาลีชวนคุยเมื่อรถเลี้ยวซ้ายแล้ว เข้าพรรษาที่ยี่สิบสามครับ ท่านพระครูตอบ ถ้าเช่นนั้นท่านก็คงอายุสี่สิบสามเท่ากับผม ผมคิดว่าตัวเองอายุมากกว่าท่าน ที่แท้ก็เท่าๆกัน แต่ดูจากรูปร่างหน้าตาผมยอมรับว่าผมดูอาวุโสกว่าท่านมาก ทั้งนี้เพราะสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ทำให้คนศรีลังกาแก่กว่าอายุจริง พวกเราต้องโดนแดดโดนลมกันทุกวัน หน้าตาผิวพรรณเลยเหี่ยวย่นเร็วกว่าปกติ ผมสังเกตว่าคนไทยมักจะแก่ช้ากว่าคนชาติอื่นเมื่อเทียบหน้าตาและอายุกัน ท่านคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับ ผมว่าจะแก่ช้าหรือเร็วก็ต้องแก่อยู่ดีสังขารไม่เที่ยงดังที่พระพุทธองค์ทรงสอน ผมมีวิธีทำให้ไม่แก่นะครับ ท่านสนใจหรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถามเจ้าอาวาสวัดสยาโมปาลี สนใจครับทำอย่างไรกรุณาบอกผมด้วย ก็ไม่ต้องเกิดสิครับ เมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอีกด้วย ท่านปัญญาติสสะต่อให้ ถูกแล้วครับเพราะความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ความเกิดจึงเป็นต้นตอของทุกข์ทั้งมวล ดับความเกิดเสียได้ทุกข์ก็ดับได้ แต่การดับความเกิดก็ทำได้ไม่ง่ายนะครับ เราต้องปฏิบัติจนบรรลุพระนิพพานถึงจะตัดขาดจากความเกิดได้อย่างสิ้นเชิง แต่การบรรลุพระนิพพานต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด บางครั้งผมก็นึกท้อ ครั้นพอนึกถึงพระจริยาวัตรของพระพุทธองค์ที่ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด ขนาดเอาชีวิตเข้าแลกผมก็มีกำลังใจที่จะบำเพ็ญเพียรต่อไป ถ้าจะต้องเกิดอีกก็ขออย่าให้เกินเจ็ดชาติ ภิกษุวัยเดียวกับท่านพระครูตั้งความปรารถนา สำหรับผมหากจะต้องเกิดอีกก็ขอให้เป็นชาติสุดท้าย ผมเบื่อการเวียนว่ายตายเกิด ไม่อยากเกิดอีกแม้ชาติเดียว คนทั้งหลายเขามักจะพูดกันว่า ถ้าเลือกเกิดได้เขาขอเกิดเป็นเศรษฐี แต่สำหรับผมถ้าเลือกได้ผมขอเลือกไม่เกิดดีกว่า ท่านเชื่อไหมครับตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยพบกับความสุขที่แท้จริงเลยสักครั้ง ชีวิตผมลำบากมาตั้งแต่เด็ก เรียกว่าตอนเป็นคฤหัสถ์ก็ทุกข์อย่างคฤหัสถ์ พอมาเป็นบรรพชิตก็ทุกข์อย่างบรรพชิต ยิ่งเป็นสมภารเจ้าวัดก็ยิ่งทุกข์ ผมผจญกับทุกข์มาโดยตลอดไม่เคยมีความสุขเลย แต่ผมก็ว่าผมโชคดีเพราะถ้ามีความสุขผมคงจะประมาทมัวเมา ติดใจไหลหลงอยู่ในความสุข ไม่เร่งขวนขวายที่จะพาตัวออกจากวงจรแห่งสังสารวัฏแล้วก็จะเวียนตายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ผมเห็นว่าความทุกข์มีประโยชน์กว่าความสุขนะครับ หากเจ้าชายสิทธัตถะไม่ทรงเห็นทุกข์พระองค์ก็จะไม่ได้เป็นมหาบุรุษของโลก พวกเราก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา ความทุกข์จึงมีประโยชน์ตรงนี้ ท่านพระครูพรรณนาค่อนข้างยาว ยังมิทันที่ท่านปัญญาติสสะจะพูดว่ากระไร รถก็แล่นผ่านหุบเขาเข้ามาจอดอยู่หน้าลานกว้างที่ผู้คนนับร้อยมาชุมนุมกันอยู่ ถึงแล้วนี่แหละหมู่บ้านของคนเผ่าไทย ท่านพระครูพูดขึ้น จากนั้นจึงปลุกพระครูบุญมี เวลาเท่าไรแล้ว พระมัคคุเทศก์ถามทันทีที่ลืมตา คนขับยกมือซ้ายขึ้นดูนาฬิกาแล้วบอกท่านว่า อีกยี่สิบนาทีจะหนึ่งทุ่มครับ เป็นไปได้อย่างไร หรือว่านาฬิกาผมเสีย เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่กำลังประสบอยู่ ถ้าเช่นนั้นจะเทียบกับของอาตมาก็ได้ พระครูบุญมีล้วงลงไปในย่ามหยิบนาฬิกาข้อมือส่งให้คนขับรถ ช่วยดูซิว่านาฬิกาของผมบอกเวลาเท่าไร เขารับนาฬิกาไปดูแล้วบอกว่า เท่ากันครับของท่านก็อาจเสียแบบเดียวกับของผม ท่านพระครูจึงบอกเขาว่า ไม่เสียหรอกโยมเอาเถอะอาตมายินดีจ่ายเต็มราคาไม่ต้องลดครึ่งราคาอย่างที่โยมบอก นั่นแหละเขาจึงยอมเชื่อว่านาฬิกาไม่ได้เสีย แต่แล้วก็เกิดตะขิดตะขวงใจ ที่ไม่รักษาคำพูด จึงบอกท่านว่า ไม่เป็นไรครับผมลดราคาให้ตามที่ลั่นวาจาไว้ อาตมาต้องขอบใจแต่อาตมาก็ขออนุญาตจ่ายเต็มราคาเพราะบรรพชิตไม่พึงเบียดเบียนคฤหัสถ์ไม่ว่าจะโดยวิธีใด เอาละ เราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ท่านสรุปเมื่อเห็นบุรุษอายุประมาณห้าสิบเดินมาที่รถ รีบลงจากรถกันเถอะ ท่านบอกภิกษุอีกสองรูป ขณะนั้นพระอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขา ท้องฟ้าเหมือนฉาบด้วยแสงทองดูงามตา เห็นผู้ที่ออกมาจากรถเป็นพระภิกษุ บุรุษนั้นก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วพูดด้วยภาษาไทยล้านนาว่า ตุ๊เจ้ามาจะได้ขอรับ มาเยี่ยมโยมนะสิ อาตมามาจากประเทศไทย ก่อนมาได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้ได้มาเยี่ยมญาติโยมที่มาตั้งหลักปักฐานอยู่ในศรีลังกาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ทุเจ้าฮู้ได้จะได้ขอรับ ถามอย่างปีติยินดี ตั้งแต่เกิดจนอายุย่างเข้าห้าสิบห้าเพิ่งจะเคยเห็นพระสงฆ์เป็นครั้งแรก จะให้อาตมายืนคุยอยู่อย่างนี้หรือ ท่านพระครูเลี่ยงที่จะตอบคำถาม บุรุษนั้นขอโทษขอโพยและพูดออกตัวว่าดีใจที่ได้พบพระเป็นครั้งแรกในชีวิตจนลืมเรื่องการต้อนรับขับสู้ จากนั้นจึงนิมนต์ภิกษุทั้งสามรูปไปยังลานกว้าง คนที่ชุมนุมกันอยู่ครั้นเห็นพระเดินมาก็รีบไปหาเสื่อมาปูบนเนินเพื่อให้ท่านนั่ง บ้างก็ไปหาน้ำหาท่าเตรียมถวาย คนขับออกมายืนยืดเส้นยืดสายนอกรถไม่กล้าเดินตามไปเพราะบุรุษนั้นมิได้เชื้อเชิญ เมื่อบุรุษสามรูปเข้ามานั่งเรียบร้อยแล้วคนทั้งหมดก็นั่งลงกราบเบญจางคประดิษฐ์อย่างสวยงาม คนที่เดินไปรับท่านนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยภาษาบาลีแล้วเขาจึงประกาศให้ทุกคนทราบว่า มีพระภิกษุเดินทางจากประเทศไทยมาเยี่ยมพวกเขา ทุกคนยินดียิ่งนักที่ได้พบพระสงฆ์เป็นครั้งแรกในชีวิต บุรุษที่เดินไปรับท่านพระครูเล่าความเป็นมาให้ภิกษุทั้งสามรูปฟัง แม้ไม่เคยรู้ภาษาไทยล้านนามาก่อน หากท่านปัญญาติสสะก็อาศัยฟังด้วยวรญาณ จึงพอรู้ความเป็นมาของพวกเขา บุรุษนั้นเล่าว่าตัวเขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน มีลูกบ้านประมาณสองร้อยครัวเรือน บรรพบุรุษของพวกเขาเล่าสืบต่อกันมาว่าได้ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ห้ามายังประเทศศรีลังกาโดยทางเรือ ในหลวงเสด็จมานมัสการพระทันตธาตุและทรงประทับอยู่ที่ศรีลังกาเป็นเวลาหลายราตรี พากันท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลินด้วยจิตใจในสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของดินแดนที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา เที่ยวกันจนลืมวันที่จะต้องเดินทางกลับ ในที่สุดก็เลยพากันมาตั้งรกรากอยู่ณที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้ว บรรพบุรุษสอนให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยล้านนาเอาไว้ ไม่แต่งงานกับคนชาติอื่นพูดภาษาล้านนาและนับถือพระพุทธศาสนา แม้จะไม่เคยเห็นพระสงฆ์มาก่อนแต่ภาพของพระสงฆ์ก็ประทับอยู่ในใจของทุกคนเพราะบรรพบุรุษสอนให้ไหว้พระสวดมนต์และประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเขาเคยตั้งความปรารถนาร่วมกันว่า ขอให้ได้พบพระสงฆ์ไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิต และบัดนี้ความปรารถนานั้นก็ได้สำเร็จผลแล้ว ท่านพระครูฟังแล้วรู้สึกชุ่มชื่นใจที่ความปรารถนาของท่านก็สำเร็จผลเช่นกัน ท่านนึกชื่นชมพวกเขาที่สามารถรักษาเอกลักษณ์ไทยไว้ได้ ทั้งด้านภาษาและการแต่งกาย พวกเขาพูดภาษาไทยล้านนาและแต่งกายแบบคนเชียงใหม่ ชายนุ่งกางเกงขาก๊วยสวมเสื้อม่อห้อม หญิงนุ่งผ้าสิ้นใส่เสื้อแขนกระบอกห่มผ้าสบายเฉียงเกล้าผมมวย คนไทยในประเทศไทยเสียอีกที่เริ่มทอดทิ้งวัฒนธรรมไทยหันไปนิยมชมชอบวัฒนธรรมต่างชาติ ในอนาคตหากมีผู้ต้องการศึกษาวัฒนธรรมไทยเห็นจะต้องเดินทางมาศึกษาที่ประเทศศรีลังกากระมัง บุรุษผู้เป็นหัวหน้าได้เล่าถึงความเป็นอยู่ของพวกตนว่า มีชีวิตแบบเรียบง่ายอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ ข้าวของเครื่องใช้ก็ทำกันเองเช่นทอผ้าใช้เองไม่ติดต่อกับคนภายนอก เมื่อต้องการสินค้าที่ไม่สามารถทำเองได้ พวกผู้ชายจึงจะเดินทางออกไปหาซื้อในเมือง โดยนำสินค้าของตนไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่ตนไม่สามารถผลิตได้ ส่วนน้ำที่ใช้กันอยู่เป็นน้ำตกจากภูเขาโดยใช้ไม้ไผ่แทนท่อประปา ต่อน้ำมาใช้ในหมู่บ้าน ครั้นถูกถามว่าอยากกลับไปอยู่ประเทศไทยหรือไม่ พวกเขาตอบว่าไม่อยากเพราะบรรพบุรุษของเขาได้ตั้งรกรากอยู่ที่นี่มานานกว่าร้อยปีแล้วก็คงจะอยู่กันอย่างนี้ต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลาน สนทนากันจนพระอาทิตย์ลับหายไปจากขอบฟ้าเบื้องทิศตะวันตกพระจันทร์ขึ้นมาทำหน้าที่ให้แสงสว่างแทน กระนั้นพวกผู้ชายก็อุตส่าห์จุดตะเกียงเจ้าพายุมาสองดวงเพื่อให้สว่างมากขึ้น คนเป็นหัวหน้าเล่าอีกว่า พวกเขาจะสวดมนต์ร่วมกันทุกวันพระ และสวดมนต์ได้หลายบท โดยเฉพาะบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นสวดได้กันทุกคนในเวลาเย็นหากไม่ใช่วันพระพวกเขาจะออกมาร้องรำทำเพลงกันที่ลานแห่งนี้ แต่ถ้าเป็นวันพระพวกเขาจะรักษาอุโบสถศีลพวกเด็กๆที่รู้ภาษาแล้วก็จะรักษาอุโบสถศีลตามพ่อแม่ ในวันนี้ขณะที่พวกเขาเตรียมตัวจะแสดงกัน ก็พอดีพระคุณเจ้ามาโปรด ท่านพระครูไม่อยากให้พวกเขาเสียความตั้งใจ จึงบอกให้แสดงได้ตามที่เตรียมกันไว้ และบอกให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งไปตามคนขับรถมาชมด้วย ทุเจ้าบอกกลัวศีลขาดหรือเจ้า สตรีวัยสามสิบเศษถามขึ้น ท่านพระครูจึงอธิบายว่า ขาดหรือไม่ขาดก็อยู่ที่เจตนาจ้าโยมพวกอาตมามีเจตนาที่จะศึกษาวัฒนธรรมของโยม ไม่ใช่ดูเพื่อให้เกิดกิเลสลุ่มหลง โยมอย่าห่วงเลยจ้า จากนั้นการแสดงก็เริ่มขึ้น ชุดแรกเป็นการรำฟ้อนเล็บ คนรำมีทั้งสาวมากและสาวน้อย แต่แม้จะแตกต่างกันด้วยวัย ทว่าท่ารำอ่อนช้อยสวยงามเหมือนกันหมด เรียกว่าสวยงามไม่มีที่ติ ครั้นถึงชุดการแสดงของพวกผู้ชาย พวกเขาก็แสดงได้ดีไม่แพ้พวกผู้หญิง ท่านพระครูลงความเห็นว่า คนไทยกลุ่มนี้รักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้ได้อย่างน่ายกย่องชมเชยเป็นที่สุด